อาชีพถัดมาก็ถือว่ามาแรงเช่นเดียวกันครับ ก็คืออาชีพที่เรียกว่า Web Developer อันนี้นะ Web Developer นะครับ Web Developer ภาษาไทยก็คือนักพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ปัจจุบันคือบูมมากๆ ถ้าเรา search ใน google dot com หรือใน Facebook หรือในอะไรแล้วแต่ในวงการสาย tech เนี้ย ก็จะมีเว็บเนื่องจากอะไรอ่ะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตปัจจุบันคือมันแรงเนาะ แล้วมันเข้าถึงในทุกๆที่แล้ว แล้วก็การใช้ใช้พวกโซเชียลมีเดีย การซื้อของออนไลน์ การทำธุรกรรม หรือว่าสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีสูงมาก แล้วก็แหล่งที่หาเงินได้ก็คือเว็บไซต์ ดังนั้นถ้าเราสามารถจะพัฒนาเว็บไซต์ที่เป็นระดับเว็บแอปพลิเคชันที่มันมีสมองได้เนี่ย เรียกว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องการของบริษัทต่างๆ ทางด้านสาย tech เนาะที่จะจ้างเราไปพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ให้มันเกิดมูลค่าขึ้น ดังนั้นอาชีพที่สองนะครับจะเรียกว่าเป็น Web Developer ภาษาไทยคือนักพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน โดยปกติเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยครับ ถ้าในสายวงการเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองกิ่งโอเคปะกิ่งแรกเราจะเรียกว่า Front End Developer อันนี้นะ Front End Developer ก็คือผู้พัฒนาเว็บหน้าบ้าน พัฒนาเว็บหน้าบ้านหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นในเว็บเบราว์เซอร์อะไม่ว่าจะใช้พวก Google Chrome Safari Edge นะครับ หรือ Opera อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านรันเบราว์เซอร์เราขึ้นมาเห็นเว็บ interface เหล่านี้ ก็เกิดจากคนพัฒนาที่เป็นสายอาชีพทางด้าน Front End Developer นะครับ หน้าที่ของ Front End Developer ครับ เขาจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเขียน coding เขียน coding ที่ให้สามารถรันทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ คือมันจะเป็นตัว มันจะเป็น Client Server เนาะ ฝั่ง Client ก็คือจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีเว็บเบราว์เซอร์ไปรัน แล้วก็รับข้อมูลมาแสดง interface เป็นรูปภาพ เป็นเทค เป็นคลิปวิดีโอ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นหน้าที่ของ Front End Developers นะครับ เป็นคนพัฒนาส่วนหน้า ซึ่งเขาจะทำงานส่วนหน้าของเว็บไซต์นะครับ ภาษาที่ใช้นะครับก็คือภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript หลักๆ สาม ภาษานี้ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะทำงานทางด้านเว็บแอปพลิเคชันเนาะ เป็น web developer เงี้ย ภาษาที่เราต้องรู้เลยระดับ Front End จริงๆ ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล ถ้าในวงการอาจารย์จะเปรียบเสมือนเป็นการสร้างกระดูกอะการสร้างโครงสร้างของเว็บ เป็นพวกกระดูก เหมือนกระดูกมนุษย์ก็ได้ เป็นกระดูกกระดูก เป็นกระดูกของเว็บอะเป็นซี่โครง เป็นอะไรเงี้ย วางโครงก่อน ว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวภาษา ซี เอส เอส นะ ภาษา ซี เอส เอส เป็นภาษาที่ใช้ในการใส่เนื้อหนัง แต่งตัว ใส่รูปลักษณ์หน้าตาจากที่เป็นกระดูกเป็นกระโหลกเป็นอะไรป่ะใส่เนื้อหนังเข้าไป ให้มันมีสีสันนะครับ มีมีมีความสวยงามต่างๆพวกนี้เราจะเรียกภาษาแต่งตัวเนี่ยว่า ซี เอส เอส แต่งตัวเว็บไซต์ให้สวยขึ้นการจัดวางโครงสร้าง Layout เป็น header เป็น body เป็น footer เป็น slide bar เป็น navigation bar อะไรเงี้ย navigator bar หรือต่างๆ พวกเนี้ยหน้าที่คือของตัว ซี เอส เอส ในการทำนะครับ ซึ่งมันก็จะมี framework ของ ซี เอส เอส เนี่ย เราจะเรียกว่า Bootstrap Bootstrap ก็ใช้เป็น framework ที่เอา ซี เอส เอส มาโมใหม่ แล้วก็เขียนฟังก์ชันให้มันใช้งานได้ได้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ อีกภาษาหนึ่งก็คือ JavaScript JavaScript อาจารย์จะเปรียบเสมือนเป็นเป็น movement นะครับ เป็น activity อาจจะเปรียบเสมือนเป็นอะไรอ่ะ เป็น interaction น่ะให้กับเว็บสามารถเคลื่อนไหวได้ สามารถมีอัลกอริทึมที่เป็นสมองได้ ถ้าอาจารย์จินตนาการ JavaScript เปรียบเสมือนสมอง สมองด่านหน้าเนาะที่ใช้ในการ control อุปกรณ์ต่างๆ เช่นการกดคลิกให้ไปหน้านี้ การเอาเมาส์ไปวางแล้วมีวิงวิงปรากฏ หรือการเอาเมาส์ไปวางวิดีโอแล้วเล่นได้เลย อะไรพวกนี้ครับที่เป็นการ control ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดจากภาษา JavaScript ดังนั้นการสร้างเว็บไซต์ได้หนึ่งเว็บไซต์ในระดับเป็นเว็บแอปพลิเคชันเนาะเว็บไซต์โดยปกติ เราก็ถ้าอาจารย์แบ่งง่ายๆ มันจะบอกเป็นเว็บไซต์ที่เป็น static เว็บไซต์กับเว็บไซต์ที่เป็น dynamic เว็บไซต์ แบบที่เราใช้โดยส่วนใหญ่ถ้าแบบเราแค่เข้าไปอ่านวิวเฉยๆอะเราจะเรียกว่าเป็น static เว็บไซต์คือเว็บไซต์ที่มันนิ่งๆอะไม่ได้มีสมอง แต่ว่าโดนมนุษย์ control แล้วเราแค่อ่านเฉยๆวิวเท่านั้น แต่ถ้าเว็บไซต์ที่เป็นเป็น dynamic เว็บไซต์คือเว็บไซต์ที่มนุษย์กดเข้าไป แล้วมันสามารถประมวลผลเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ อันเนี้ยจะเป็น dynamic เว็บไซต์ ในคำว่าเว็บแอปพลิเคชันโดยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ dynamic เว็บไซต์เป็นหลักเนาะ ดังนั้นภาษาที่เราต้องรู้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript ทำงานร่วมกัน ถ้าถ้ามีแค่ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แต่ไม่มี JavaScript ได้ไหมได้ มันจะเป็นเหมือน static เว็บไซต์ก็คือเป็นเว็บไซต์แห้งๆ นิ่งๆ แค่ดูเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้มีสมองในการจะไปกดและให้สั่งการทำอะไรที่มันประมวลผลคำนวณได้ แต่ถ้าเราเป็นแบบเว็บ e-commerce เงี้ย ก็ต้องมีพวก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript เข้าไป control เวลาคำนวณค่าต่างๆ เกิดขึ้น ฝั่งตรงนี้เราจะเรียกว่าฝั่งที่เป็น front end นะครับ หน้าที่ก็เป็นของตัว front end developer ซึ่งมันจะมี framework ครับ framework ต่างๆ เนาะที่เรา นิยมใช้กันในส่วนของตัวที่เป็น Front End นะครับ framework ที่เรารู้จักก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์ครับ แบรนด์ที่ดัง ๆ หน่อยอาจารย์ก็สกัดขึ้นมาเนาะก็อาจจะมี อันนี้จะเป็นเน้นของตัวที่เป็นอ่า JavaScript เป็นหลักนะครับ เป็น Front End ของตัวส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตัวของ JavaScript นะครับ ก็คือเป็น Vue เจ เอส เป็น Angular เจ เอส React นะครับ เป็น Ember เป็น Backbone เจ เอส แล้วก็อื่นๆ มันจะมีหลาย ๆ แบรนด์มากเลยตรงนี้ที่เป็น framework ดังนั้นพอเราจะทำงานสายอาชีพเนี่ยเวลาเราไปหาข้อมูลนะครับ เราเจอ เราอาจจะไม่ได้เจอคำว่า JavaScript หรอก แต่เราเจอเป็น framework ของ JavaScript แบบเป็น Vue เป็น Angular เป็น React อะไรพวกนี้ก็จะมีก็คือเป็นการเขียนโปรแกรมภาษา JavaScript นั่นเองแหละ แต่ว่าเขาสร้างเป็น tool ของ framework ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคนที่จะทำงานทางสายเนี่ยที่เป็นของตัว Front End นะครับ เราต้องมีความสามารถทางด้าน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ด้วย เพราะว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เนาะ ยู ไอ ก็คือ User Interface การสร้าง wireframe อ่ะการสร้างหน้าเว็บไซต์ว่าจะวางตำแหน่งของข้อมูลรูปภาพไว้ตรงไหน หน้าที่ของ User Interface ทำพวก Graphic Design โอเคปะ Graphic Design แต่ Graphic Design แต่ว่าอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจเราจะเรียกว่า User Experience User Experience ก็คือ ยู เอ็กซ์ เป็นคนที่ทำการวิจัยในเรื่องของความต้องการของลูกค้าในการใช้งานให้ User Friendly มากที่สุด แล้วก็ทำให้ถ้าเราวางรูปลักษณ์ของการกดไอคอน การใช้นิ้วโป้งในการสไลด์ หรือว่าการใช้เมาส์ในการคลิกตำแหน่งการจัดวางต่างๆเนี่ยมันจะผ่านการวิจัยหรือการ research ของลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายจริงๆ ก่อนจะเริ่มทำการออกแบบ ยู ไอ นะครับ คนที่ทำงานทางด้านของ Front End Developer จะต้องมีความสามารถทางด้านนี้ด้วยเนาะ ว่าจะทำไงที่ออกแบบเว็บไซต์และล่อให้ลูกค้ามาใช้เว็บเราได้นานที่สุด อาจารย์ยกตัวอย่างแบบ Facebook ก็ได้ครับ Facebook อย่างเงี้ย คือขั้นต่ำเมื่อเราเข้า Facebook ไปแล้วอ่ะ โอกาสที่เราจะออกจาก Facebook ได้เนี่ย อย่างน้อยก็ใช้เวลาหลายนาทีครับ เข้าใจปะเพราะว่าคนที่เป็น ยู เอ็กซ์ Designer เขาดีไซน์จิตวิทยาเรียบร้อยแล้ว ว่าเขาจะวาง layout ตรงไหน แล้วการลูดขึ้นลูดลง หรือการใช้เมาส์ scroll ลงมา ดูพวก ดูพวกหน้า wall ดูพวก feed ของเพื่อนๆที่ปรากฏขึ้นในช่องแชทหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้ลูกค้าที่เข้าไปอ่ะกว่าจะออกจาก product นั้นอ่ะจะใช้เวลานาน เช่นเดียวกันก็เป็นหน้าที่ของตัว ยู เอ็กซ์ คนที่ทำงานทางด้านนี้ในการออกแบบ ความจริงของ ยู เอ็กซ์ Designer ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ความจริงไม่ได้อยู่แค่ในแพลตฟอร์มของเว็บเนาะ เป็นแอปพลิเคชัน เป็น mobile เป็นเกม อยู่ในอยู่ใน device ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งอาชีพเนี้ยมาแรงมาก กรณีใครจะเบนไปด้านอาชีพเนี้ยคือคนที่แบบไม่อยากเขียนโปรแกรม แต่เป็นคนที่ชอบงานกราฟิก ชอบงานในการออกแบบดีไซน์ Product หรือบริการอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเบนเข็มจากสายอาชีพที่เป็น Developer เนี่ยไปเปลี่ยนเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer แทนก็ได้สำหรับคนที่ชอบออกแบบ แต่ไม่ได้ชอบ coding ก็จะมีสายแบบนี้เนาะซึ่งเราสามารถทำได้เช่นเดียวกัน หลักๆ ถ้าเป็นตัวเว็บอะครับ เขาจะเน้นไปที่ responsive web design ความหมายของเว็บ responsive web design คือการสร้างเว็บที่ที่เรียกว่าอะไรที่สามารถไปอยู่ได้ทุกแพลตฟอร์ม ไปอยู่ได้ทุกเครื่องมืออุปกรณ์ และก็สามารถ rotate หรือว่าปรับยืดหดอะเราจินตนาการว่าเวลาเราเข้าเว็บเว็บหนึ่งอะครับ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนไปใช้ในเดสก์ท็อปหรือไปใส่ต่อทีวีหน้าจอใหญ่ หรือไปใส่ใน iPad Tablet หรือไปเปิดใน iPhone หรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆ เนี้ย เราสังเกตเห็นว่าเว็บนั้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของความกว้าง ความแล้วการหดการยืดอะไรเงี้ย ทั้งหมดเป็นแบบอัตโนมัติ การเขียนเว็บแบบนี้เราจะเรียกว่า responsive web design เห็นปะซึ่งปัจจุบันนิยมใช้ถ้า framework ที่เป็น responsive web design เขาใช้ตัว Bootstrap framework เข้ามาช่วยในการทำ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเว็บเราไม่ได้เป็น responsive อะโอกาสที่ลูกค้าจะใช้งานอะมันก็ใช้งานอยู่เนาะ แต่ว่ามันไม่ user friendly เพราะเราจินตนาการว่าคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องของลูกค้าครับ ไม่เท่ากัน user end user ที่ใช้เนาะ บางคนเปิดเบราว์เซอร์ในมือถือจอเล็กจอใหญ่ หรือในแท็บเล็ตจอเล็กจอใหญ่ไม่เท่ากัน ถ้าเราไม่ได้เขียนโค้ดที่เป็น responsive web design อ่ะ มันจะเป็นการ fix pixel เลยครับ ว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่ แล้วมันจะ fix ในทุกอุปกรณ์ ซึ่งเวลามันจะ movement เนี่ย มันจะไม่สวยงาม ดังนั้นก็เลยมีศาสตร์ในการทำเนาะก็จะเรียกเป็นตัว responsive web design อันเนี้ยอาจารย์จะเรียกว่าเป็นโซนของหน้าบ้านเนาะที่เป็น front end developer นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับก็คือโซนที่เราเรียกว่า back end developer อันนี้ก็เสน่ห์มาแรงเช่นเดียวกันครับ ในสายอาชีพของคนทำงานทางด้านของ back end developer back end developer อาจารย์จะเปรียบเสมือนเป็นสมองของเว็บไซต์โอเคปะเฉพาะสมองของเว็บไซต์ที่มีอัลกอริทึมมีบริการคำนวณการเก็บข้อมูลต่างๆเกิดขึ้น ถ้าเรามีแค่ front end น่ะ front end เก็บไม่ได้เก็บข้อมูล ไม่มี database ถ้าเราทำระบบ e-commerce โดยใช้แค่ front end เพียวๆอ่ะ มันเหมือนเราเล่นเกมคะแนนใช่ไหมโชว์ปุ๊บ พอเรา restart ใหม่หรือเปิดเว็บไปใหม่ ข้อมูลจะโดนเคลียร์ทิ้งหมด อันนี้แค่ front end เท่านั้น แต่ถ้าเรามี back end หมายความว่ามันจะมีการเก็บข้อมูลเข้าไปด้วย แล้วก็มีการเขียนสมองในการคำนวณข้อมูลเอามาใช้ในอนาคต อาจารย์มองง่ายเหมือนการ ดึงเข้าตะกร้าเงี้ยครับ แล้วพอเราปิดไปแล้วเราเปิดขึ้นมาใหม่ตะกร้าที่เราอยากจะซื้อก็ยังอยู่ หรือมีการคำนวณเงินที่ยังอยู่ มีการเก็บ log เก็บข้อมูลต่างๆ มีการคำนวณนู่นนี่นั่นต่างๆ เนี้ย ก็จะใช้ความสามารถของผู้พัฒนาที่เป็นการพัฒนาแบบ back end developer คนที่พัฒนาหลังบ้านของเว็บไซต์ ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะเขียนโค้ดในฝั่งที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ อาจารย์มองง่ายๆที่อาจารย์บอกคือสร้างสมองให้กับเว็บไซต์โอเคปะสร้างสมองให้กับเว็บไซต์ ถ้าเราชอบฝั่งหน้าตาเว็บ เราไปอยู่ Front End Developer แต่ถ้าเราบอกเฮ้ยเราอยากจะชอบปิดทองหลังพระชอบหลังบ้าน ชอบสร้างสมองชอบอัลกอริทึมชอบอะไรที่hardcore หน่อยอ่ะก็มาสายที่เป็น Back End Developer โอเคปะพวกนี้จะยุ่งกับการบริหารจัดการเชิงของ Database นะครับ Database การเก็บข้อมูลลูกค้าข้อมูลนู่นนี่นั่นต่างๆ หรือสร้างพวก เอ พี ไอ นะครับ หรือสถาปัตยกรรมของระบบการเขียนสคริปต์ต่างๆ ให้รันแบบ automation เป็นระบบอัตโนมัติ หรือเป็นอะไรเงี้ย จะเป็นสายทางด้านของตัว Back End Developer ในการทำ คนที่ทำงานทางด้านนี้เราจะต้องมีทักษะในเชิงของตรรกะคิดแบบเป็นระบบนะครับ มีการวิเคราะห์แล้วมีการแก้ไขปัญหาระดับสูงได้ ภาษาที่ใช้ก็หากินยาวเช่นเดียวกันเนาะ ภาษาที่ใช้นะครับในส่วนหลังของเว็บไซต์ครับก็จะเป็นพวก Python พี เอช พี Java C plus plus C Sharp Ruby แล้วก็อื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันหลักๆ แต่ถ้าเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส เนี่ยจะเป็น Front End JavaScript ความจริงสามารถเป็นได้ทั้ง Front End แล้วก็ Back End โอเคปะแต่ถ้าจ๋าๆเลยเนี่ยที่เป็น Back End ก็คือตามนี้ ถ้าสมัยก่อนอาจจะนิยมพวก พี เอช พี เราจะได้ยินภาษานี้เยอะมาก ในการพัฒนาเว็บ แต่พอปัจจุบัน พี เอช พี ยังใช้อยู่ครับ แต่ก็จะมีภาษารุ่นใหม่ที่ที่มันทำได้มากขึ้น ถ้าในเชิงการวิเคราะห์ Data Analytics ที่เป็นเชิง Data Science เนี่ยเขาใช้ Python มาช่วย จะเป็น Java C plus plus ก็ได้ Control หุ่นยนต์มาลิงก์กับเว็บอย่างเงี้ย หรือ C Sharp Ruby ต่างๆพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำคัญอีกอันนึงนะครับ ก็คือ framework ของฝั่ง Back End น่ะ เราฟัง Front End แล้วใช่ป่ะ มันมี framework อยู่เนาะ ฝั่ง Back End ก็มี framework framework ก็คือเครื่องมือที่ทำให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น อาจารย์พูดอย่างนี้ดีกว่า เครื่องมือที่มีอุปกรณ์เขียนโปรแกรมให้เราได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าฝั่ง Python นะครับ ฝั่งภาษา Python เราจะได้ยินพวกพวกตัวที่เป็น Django Django เป็น framework ของ Python เนาะ เขียนด้วยภาษา Python เนาะ มีพวก Django นะครับ Node.js หรือว่า Flask ก็คือเขียนโดยภาษา Python เนาะ ถ้า framework ของ พี เอช พี framework นั้นก็ชื่อว่า Laravel นะครับ Laravel ก็คือเป็น framework ของการเขียนภาษา พี เอช พี ถ้าเราใช้ backend เนาะหรือถ้าเป็นของภาษา Ruby ก็ใช้เป็น Ruby on Rails นะครับ แล้วก็ภาษาอื่นก็จะมี framework ต่างๆ ที่ปรากฏขึ้น ดังนั้นที่อาจารย์อธิบายไปเนี่ยครับ เราลองดูเนาะว่ามันจะมีคำศัพท์ในวงการ Programming Developer เนี่ยหลายคำมากที่เป็นเชิงของภาษาเขียนโปรแกรม แล้วก็ framework ก็คือเครื่องมือที่ทำให้การเขียนภาษานั้นๆน่ะเขียนได้มีประสิทธิภาพและเร็วขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเลยครับ ในปัจจุบันเนาะก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็น full stack developer ครับ เงินเดือนสูงมาก และเป็นที่ต้องการของตลาดมาก เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทำอาชีพที่เป็น full stack developer ก็คือคนที่สามารถเป็นได้ทั้ง front end และ back end developer มองภาพออกปะคือสามารถเขียนเว็บแอปพลิเคชันน่ะได้ตั้งแต่ต้นน้ำไปปลายน้ำนะครับทำได้ครอบจักรวาล ถ้าเราสามารถทำทั้ง เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript เขียน Python เป็นน่ะเขียน พี เอช พี เป็น หรือเขียน Java เขียน เอส คิว แอล ที่เป็น Database หรือ NoSQL ที่เป็น MongoDB อะไรเงี้ย เราจะเรียกเป็น Full Stack Developer คือทำได้ทั้งตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะทำได้หมดภายในคนเดียว มองภาพปะถ้าเราสามารถเก่งขนาดนั้นนะเงินเดือนสูงมาก ความจริงก็ไปเปิดสตาร์ทอัพเป็นบริษัทได้เลย เข้าใจปะอันนี้สำคัญ เราลองดู way นะ เส้นทางของสายอาชีพทางด้าน tech เนาะว่าเราอยากจะทำสายอาชีพไหนนะครับ อ่าโอเค อันนี้เป็นสายของที่เป็น Web Developer นะครับ Web Developer